ทุ่นทวนไม่ได้เหรอ
นี่ยังไม่ได้ซื้อเลย
เออ
อันนี้ยังไง
อันนี้ขีดละ150
เหรอ
อันนี้ 160เนี่ย
โอ
แล้วก็นั่น 170
้ เค็มมากไหม
ไม่เค็มเลย
โอ
เพ้ราะว่าผ่าแล้วไม่ได้ซาวเกลือเลยผ่าแล้วล้าง
สุดยอด ไม่ผิดหวัง มีเหตุไงน้องริง ไปยื่อของบนที่รถนั่น ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ นะริงเยอะมากเลยนะครับ ที่วัดปากอ่าวบางตะบูนณเวลานี้ มีตลาดนัด นะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เอ๊ะวันที่เท่าใดจำวันไม่ได้แล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันที่8นะ แต่แหละ8 ธันวานะ อากาศ 27 องศายามเช้าแต่ดูเมฆเยอะนะ เมฆเยอะมากเลย เห็นไหม เช้านี้ นั่นก็สะพาน ข้าม นะจะเรียกแม่น้ำหรือจะเรียกคลองดี บางตะบูนนะ สะพาน ประมาณนั้นเลยนี้วันนี้มีตลาดแต่ว่าคุณแม่นะ หายเข้าไปในตลาดแล้วล่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ในว่าตลาด วัดปากอ่าวบางตะบูนเนี่ย จะมีอยู่2 วันนะ วันพุธกับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยจะคึกคัก ตลาดจะแน่นหน่อย แต่วันพุธจะบางนิดหนึ่งดูนะสินค้าจะเยอะมากเป็นพิเศษ เป้าหมายสำคัญวันนี้ที่คุณแม่มาเนี่ยคงจะมาหาอาหารทะเลแล้วมั้ง เห็นบอกว่าผักที่บ้านยังพอมีอยู่แต่ผักที่นี่เขาก็ไม่แพงอะนะ ดูนะผักเยอะมากเลย แต่ อาหารทะเลไม่รู้จะเป็นปลาอินทรีไหมเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อว่าไม่ค่อยเค็ม นะอาหารทะเลเขารสชาติดี นะครับรู้จะได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าคุณแม่อยู่ตรงไหนแต่ว่าระหว่างนี้เราก็จะสำรวจตลาดไปก่อน ดูนะคึกคักดีมากเลยโอ้คุณแม่อยู่นู้น นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น เห็นแล้ว คุณแม่มันกำลังโอ้โหกำลังพิสูจน์ปลาอยู่ ก็ปลาไหมดีไหม ประมาณนั้นอะไรแล้วไม่รู้สั่งไว้แค่ไหนคุณตาคุณยาย คุณยายจะนะ นี่คือบรรยากาศ แม่ดมพิสูจน์ นะ พิสูจน์ดู โอ้ได้คุณใส่ สวัสดี โอ้เขามีปลาหมึกด้วยนะ ปลาหมึกเนี่ยน่าสนใจ นะเราก็สนใจปลาหมึกอ่ะ นี่ปลาหมึกเอาไปปิ้งย่าง ว้าวๆเลย นะ
เจ๊กลับก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ก็เป็นบรรยากาศที่ ตลาด นะฮะวัดปากอ่าวบางตะบูนมีกฐินวันไหนเนี่ยรู้ว่าทอดไปแล้ว น่าจะแล้วเนาะโอ้ตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว โอเคเขาสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วคักมากโอ้ใกล้ๆนี่มีขนมด้วย โอ้ไม่รู้เลย
ย่างไส้เผือกค่ะอันละ5 บาทกล้วยย่างก็5 บาทนะคะ
นี่เป็นกล้วยเหรอ
ค่ะนี่หนมกล้วยย่างอันนี้ข้าวเหนียวย่างไส้เผือก
อ๋อเหรอ
อันละ5 บาท
อ๋อละ5 บาท
ค่ะ
อันนี้ไส้เผือกเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อเหรอโอเค ลองอย่างละ10 บาท
ได้ค่ะ
ได้นะมาชิมก่อน นะครับ
ชิมก่อนค่ะ
โอเคอันนั้นกล้วยเหรอ
กล้วยขนมกล้วยย่าง
แข็งไหมไม่แข็งนะนิ่มดีกำลังดีใส่แป้งเยอะไหม
อ่ะ
แป้งเยอะไหม
แต่วันนี้แป้งเยอะเพราะลูกค้าสั่ง แต่ว่าก็อร่อยมันถ้ามีการเคี้ยวมันอร่อย
อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอโอเค เอา
นี่ค่ะ
โอเคโอเค คุณแม่ขอ20 บาท <laughs> ขอ20 บาท นี่ขนมทั้งหลายโอเคมีความหลากหลาย
ที่มันกระบัด
นะครับมีความหลากหลาย
พันก็60ค่ะ
อันก็60
อันทุ่นๆไม่ได้เหรอ
นี่ยังไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ยังไง
อันนี้ขีดละ150
เหรอ
อันนี้ 160เนี่ย
โอ
แล้วก็นั่น 170
้ เค็มมากไหม
ไม่เค็มเลย
โอ
เพ้ราะว่ามาแล้วไม่ได้
สุดยอด
พี่คะถ้าซื้อร้านนี้ไปไม่ผิดหวัง
สาวเกลือเลยมาแล้วล้าง
ไม่ผิดหวัง
ปาร์ตี้ขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้เท่าไหร่
ยอน
อ๋อ
ใส่ตวง
เหรอ
ยอนนะครึ่งโลเอ้ย4 ขีด
4 ขีด
พอนะ4 ขีด
พอแล้วแหละไม่รู้กี่ตังค์
ขีดเท่าไหร่
4 ขีดเท่าไหร่150
600ค่ะ
600
โอ้
เอาใส่ไป
โหเหลือเชื่อเนอะแค่นี้เกือบพัน
หมึกสดโลเกือบ 300อะค่ะ
บึกมันเข็ม สดตอนเนี้ยมึกสด
ยายไม่ต้องใส่ถุงนั่นแหละนั่นใส่ไปอันนั้น
เหรอโอ้ไม่รู้
ตอนนี้เรือไม่ค่อยได้หมึกแข็ง
อ๋อ
พวกเรือหมึกขาดทุนกัน
อันนี้ไม่ใช่
ครับ อันนี้เนี่ยลาไม่ขึ้นเนอะ
ไม่ขึ้น
ไม่กินค่ะ
อ๋อ
ไปใส่ตู้เย็นไปนะคะทั้งหมดเท่าไหร่คุณยาย
โอเคโอเคโอเค อ๋อเก็บตู้เย็นนะ
เป็นเท่าไหร่ พันก็60แล้วก็อีก
ท่านผู้ชม
600
อีก600 ก็เป็น 1,600 กับ 60
ปลาหมึกนี่นะครับ เอาไปปิ้งย่างนะ แล้วก็ซอยแตงกวาสักเล็กน้อย แล้วก็ใช้
ก็ได้เดี๋ยวก็ได้อันนี้เต็มตัวแล้วนี่อะไร
น้ำจิ้มแม่ประนอมมาคลุกเคล้า
อย่างก็เนื้อปลา
นะพอเราปิ้งย่างปลาหมึกเสร็จเราฉีกเป็นชิ้นเล็กพอดีคำ
อย่างก็เนื้อปลาเค็ม
โอ้โหมันโคตรอร่อยเลยนะ
1,600 ก็ 60
จะบอกให้ แล้วปลาหมึกถ้าเขายิ่งไม่เค็มด้วยยิ่งอร่อยใหญ่เลย
อาจ้ะ อาจ้ะ ไม่ต้องค่ะ
โอเค
อันนี้ด้วยนี่ด้วย
ปรากฏว่าสรุปก่อน ปรากฏว่าอินทรีย์เท่าไหร่
อินทรีย์1,060 ต้องหมึก 600อ้าว
1,060 1,600
เราก็ไหว
โอ้โห แล้วรวมเท่าไหร่
อันนี้หอยหวาน อะไรอะ
สองอย่าง
แห้งหรืออะไร
กุ้งแห้งอันนี้ 750
1,660 ค่ะ
รวม 1,600
850อันนี้กุ้งเลี้ยงอันนี้กุ้งทะเล
อ๋อ ไม่ใช่1,600เหรอ
1,660ค่ะ
1,660
แหมตกเลข
อ่ะคุณยาย
อย่าตกเลขสิ660
แล้วเนี่ยย่างไส้เผือก
ไม่ท้วนเหรอ
ได้แม่
เอาไอ้
เอานี่ครึ่งโล
เท่าไหร่คะ
เอา
ไม่ยอมท้วนนะ
ใส่โลใส่ถุงละครึ่ง
น่าจะท้วนนะไม่ยอมท้วนนะ
ที่หมาตั้งเมื่อไหร่เนี่ยที่หมาเนี่ย
นี่มาที่นี่นะตัวเบานะ
มาเมื่อคืน
ก็เป็นตลาดตัวเบาอ่ะ
ไหนใครนะถนอม
มาแล้วเนี่ยเงินหมด เห็นอะไรก็อยากจะจับใจนะครับดูสิเนี่ยดูสิ ดูนี่ปลาหมึกเขาก็น่าสนใจ
ขอบคุณมาก
ใส่ไหมจะใส่ไหม
ใครเอา
ไม่มีแถมให้หนูอะไรเลยนะ
อ๋อแล้วเนี่ยไม่แถมเหรอ นี่เขาเรียกอะไร
โลละ400แล้ว
เอาเขาเรียกอะไรอ่ะปลาอะไร
หมาหวานค่ะ
ลิ้นหมาหวาน
ไปเลย
ค่ะเขาไปแล่เป็นเนื้อ
ไปเลย
กระดูกกลางออก
แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไปทอดนะ
ทอดค่ะ
ทอด
ไปทอดได้อย่างเดียว
ปิ้งย่างได้ไหม
ไอ้นี่ใส่ไง
ฮะ
ปิ้งย่างได้ไหม
เนี่ยจ้อย
ได้
อร่อยไหม
นั่นโลละ750
ถาม
นะคุณยายใจดีแถม
วัดนาตอนนี้หมึกสะหมึกสดนะโล220ทำไมคอยโอนลุ้นโลเท่าไหร่
คุณแม่
ไม่มีคนซื้อ
สนใจอันเนี้ย
ปลาอะไรอ่ะ
ลิ้นหมาว่า
ลิ้นหมาหวานเขาแล่แล้วไม่มีกระดูก
ไม่มีก้างแล้ว
อร่อยค่ะไอ้นี่หวานเหรอ
จ่ายกว่า
โอ้เนี่ย
เอานี่
โคตรอร่อยเลยนะเนี่ย ขายไงนะ
เกรงใจเอาจะดู 400ค่ะ
โลละ 400
โล400ขอหน่อย คุณแม่
เอานิดเดียวพอ
เอาครึ่งโลได้ไหม200
ไอ้นี่ เยอะไปกินไม่หมด
ใครเอาโลเจ๊
ไม่มีเยอะหรอก
เอาเท่าไหร่คะ
ครึ่งโล โอเค
เดี๋ยวกันนะคะ ครึ่งโลอะไรอ่ะ
มา 200
200ค่ะ
โล400
ไหนฉันอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะ
ตัดแล้ว
หมาหวานใช่ไหมคะ
เจ๊ตัดให้หนูนี่ดิ
ติดใจตอนนี้เขาก็อย่างนี้แหละเพราะเขาไม่รู้ว่า
นะปลาวานของเจ๊เขานั่นนะ
ของดีของอร่อยเป็นเช่น
เจ๊แต่ไปดีให้หนูมันสองชิ้น
ไร นะ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็สุดท้ายโอ้ซื้อมาน้อยจัง มันน่าจะเอามาอีกนะเพราะว่ามันอร่อยมันอร่อย
หนาวนี่ปลา
นึกว่า
จืดนะปลาทำเอง
ต้องอย่างนั้นแหละ
ทำเอง
น่ารัก
เอาหมึกสายครึ่งโล
โอเค
ใช่ค่ะ
นี่อยู่ที่นี่ 2,000 แล้วใช่ไหม
ยังขาดหน่อย อ่ะค่ะ
มีไข่ด้วยเนี่ย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ๋อตัวนี้มีไข่แล้วทำไมไม่มาโชว์ทันทีแรกเรามีไข่
สองค่ะ
เออ โอ้หมึกไข่นะเอ้ยไม่ใช่ปลาอินทรีทูน่าชิ้นเนี้ยเขามีขาย
นะคะ
50
ขอชิ้นละ50
ชิ้นละขีด
หอมไหม
ก็หอมทุกชิ้น
หอม หอมแต่ก็ปลาหมึกอันนี้ก็ไม่เค็มนะ
อ้าวยืนจ้องกันแล้วอ้าว
เอ้ยไม่ใช่ปลาอินทรีเขาไม่เค็ม โอ้โหนี่ไอ้นี่อีกตัวที่เป็นตัวเล็ก
อ่ะกับปลาหมึก
โลนึง
ๆไอ้นี้เป็นตัวเล็กๆเนาะ โหนี่เป็นตัวเล็กมันก็ไม่เล็กนะพอมันแห้งนะแต่เขาไม่ได้แล่เท่านั้นเอง
400อย่าเพิ่งตัด
อันนี้กิโล
อันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวยอันนี้สวยกว่า
เอ้ย 470
อ๋อนู้นสวยกว่าแล้วกิโลเท่าไหร่
อันนี้750อันนั้นก็700ไข่เลยหลัง
อ๋อไข่เลหลัง
เอาอะไรอีกวะ
โล 750
ได้ได้
เอาตายอ่ะ
อ๋อ
หมึกสายครึ่งโลไงหยิบยังอ่ะ
ตายครึ่งโลหยิบยัง
ไม่ถึงเลยหย่อนไปหน่อยนึงอ่ะ
ยังไม่ได้หยิบ
เอว่าจะเอาอะไร นี่ปักคุณยายหย่อนไปหน่อยนึงอะโลอ่ะ
นี่เท่าไหร่นะ 425
อะไรอ่ะ
แม่อยู่ตลาดนัด
ใช่ไหม
นายเอามาดูยอนเลย
เอาไปดูที่
ตอนนี้ยอนเลย
อ๋อ นอนเล่นไปก่อนนอนเล่นไปก่อน
เนี่ยเกินด้วยไม่ใช่ยอน
เกินแล้วเกินแล้วฮะ เอามา
เอา
เท่าไหร่ 400
500 อ่ะ 500
โอเคโอเค โอเคโอเคแค่นี้นะ ที่บอก480
ไม่ใช่
เอาค่ะ
อะไรคนละตัวสิอันนี้มันเกิน
เอามา
เอามาจะหยิบ
มันทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
เนี่ย
475ให้แบงค์พัน
ของหนูตัดยังของหนูตัดปลาเค็มยัง
นี่ทำไปทำมานี่มัน 2,000 กว่าเข้าไปแล้วนะ
ตัดปลาเค็มยัง
หนูงงแล้ว
งงแล้ว
มาเจ้าเดียวนี่แหละ ถึงไม่ดีสำรวจตลาดเลยนะเนี่ย
475
จะล่วงหล่นลงมาไหมรอบนี้ นะ โอเคนะคงไม่ตกนะครับเช้าเช้าอากาศดีๆ นะฮะ ของขายเยอะๆคนเยอะๆนะ โอเค แม่ได้ปลาอินทรีตัว เกือบ2 ตัวนะ เสียดายตรงที่เป็น ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยมีไข่แล้วมั้งเพราะไข่มันหมดไปแล้วใช่ไหม
ลืมแต่ยังวิ่งเข้าไปให้ที่บ้านหอมซื้อทีเดียวเลย
เหลือตรงนี้แต่มันหอม ดีแล้วล่ะ
จะได้ไม่ต้องมาอีก
ปีละครั้ง เราไปอินทรีหมดมาใหม่อีกรอบ เราก็ได้ขนม
จะลงกล้วยมั่งก็ไม่ไหวกล้วยมันแพงเหลือเกิน
นะก็มีกล้วยปิ้งกล้วยย่าง
ใช่
เนี่ยกล้วยแบบเนี้ย
ไม่เหมือนรุ่นแม่ขาย
เสร็จแล้วก็ได้ข้าวเหนียวเพื่อเป็นไส้เผือกใช่ไหมไส้เผือก
ค่ะไส้เผือกค่ะ
อ๋อนึ่ง
บางตะบูนกินไส้เผือก
อ๋อ
ถ้าไส้กล้วยก็จะสั่ง
เผือกเราก็ชอบกินได้เผือก
ค่ะไส้กล้วยต้องสั่งไม่สั่งไม่ค่ะไม่
ไม่ทำกันอ๋อ
เพราะว่า เช่นทำข้าวเหนียวไส้เผือก100 ชิ้นไส้กล้วย20 ชิ้นไส้เผือก
เขานิยมไส้เผือกเหรออ๋อ โอเคโอเค
หิวข้าวแล้วได้กินหิวข้าวแล้ว
<laughs>
ได้กินปลาหิวข้าวแล้ว
โอเคเสร็จยังคุณแม่
ปลา
เอาชิ้นนี้ไม่แถม
แถมไปแล้วค่ะ
ไม่แทนไปแล้ว
โอ
โอ้มีไข่ด้วยคุณยาย
้
เอาไวๆเลยที่แม่หยิบ
<laughs> ไปคุณแม่
นั่งจ้องอย่างนี้
ได้เขามีปลาเยอะนี่โอ้เก็บไว้ข้างล่าง มาเฉลย โอเคเราก็เดินสำรวจต่อ
ไม่เต็มตะกร้าเลยค่ะ
เอาจริงเหรอ เออไม่มีหอยเสียบเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เอามา
อ๋อไม่ได้เอามา
ข้าวอะไรย่างแล้วก็เลยไม่ได้ไปเอา
หอยผู้ก็หวาน หอยผู้ก็อร่อยนะคะ
แล้วขึ้นราคาแล้วด้วยตอนนี้
อ๋อครับ อ๋อเหรอ
ขึ้นราคาแล้ว
โอ้คือราคา
สายวานแล้ว นานๆมี
โอเค ไอ้นี่เขาเรียกปลาอะไร
ปลาวงค่ะ
สองขีด
ปลาวง เอาอะไรเอาปลาอะไรมาทำอ่ะ เขาเอาปลาอะไรมาทำ
ก็ลงให้อ่ะ
ปลาทุกปลา ปลาทุกปลาตัวแบนๆน่ะ
อ๋อปลาวงปลากุกกา โอเค นะ ปลาเป็นแบนทุกกากระเบนนะมั้งทุกกา แต่เขาเรียกทุกกา คงเดาว่างั้นนะแต่ถุงนี้50 บาทแล้วนี่ก็ปลาอินทรีนะ โอเค